สวัสดีทุกคนวันนี้ทับทิม ก็เป็นชีวิตใหม่นะคะเป็นชีวิตใหม่ของทับทิมมากที่สุด ทับทิมเลี้ยงเยอะแยะทับทิมชอบธรรมชาติและทุกคนยังไม่รู้ใช่ไหมคะว่าทับทิมซ่อนอะไรใต้กระเบื้องอันนี้ไม่มี อันนี้มี อันนี้ไม่มี เดี๋ยวทับทิมเปิดให้ดูนะโอ้โหหนัก หนักมากเลยทุกคน หนักหนัก อุ้ยเอ้ย หลุม มันเป็นหลุมค่ะมันเป็นหลุมที่ลึก ขาทับทิมโอ้ยจะตกจะตก เดี๋ยวทับทิมตกแล้วหล่นลงมานี่ก็ต้นที่ทับทิมเลี้ยงเหมือนกัน นี่ก็เป็นต้นของทับทิมเลี้ยงเหมือนกันนะคะ นี่ทับทิมชอบต้นนี้และทับทิมก็เลี้ยงกระบองเพชรอีก และทับทิมก็ได้จักรยานมาอีก และทับทิม ก็เลี้ยงต้นนี้ด้วยนะ นี่คือต้นพี่ก้อง ต้นทับทิมแล้วก็ต้นทับทิม และนี่ก็เอาเมล็ดของมันมาปลูกอยู่นะคะนี่ทับทิมเลี้ยงต้นกระบองเพชร นี่ของทับทิม นี่เป็นของทับทิมนะคะกระปุกและอันนี้ทั้งหมดเป็นของครอบครัว นี่คือการปลูกต้นกระบองเพชรอยู่นะ นี่ทับทิมปลูกหัวหอมเองอ่ะ2 อัน หัวหอม อันนี้ปลูกก่อนนี่ปลูกหลังแต่มันโตก่อนทับทิมก็ยังงงอยู่ และนี่ทับทิมเป็นคนทำเองจำได้หรือเปล่า นี่ทับทิมเป็นคนทำเอง นี่ที่ฉีดต้นกระบองเพชร เดี๋ยวมันตายนะคะถ้าเกิดมันไม่ได้รับน้ำ นิดเดียว เช็ดก่อน โทรศัพท์สวยจัง นี่และทับทิมก็จะให้ไปดูต้นฟอกอากาศ ฟอกอากาศต้นแรกก็จะเป็นแบบนี้หางมันจะฟอกอากาศ แล้วนี่ก็เป็นต้นที่สองฟอกอากาศ นี่ก็ฟอกนี่ก็ฟอกนี่ก็ฟอกให้ดูไกลๆนะคะ นี่ แล้วนี่ก็เป็นต้นที่เน่า นี่เป็นต้นนี้ทับทิมพาไปดูนี่ลูก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดูภาพนี้ก่อน ได้เห็นหรือยังคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ช่องฝน 1234 ค่ะ สวัสดีค่ะ